เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ไม่ได้อัดคลิปมา สองสามวันนะวันนี้จะมาอัดคลิป ในโปรเจกต์ขายของอีกแล้วนะครับ ซึ่งขายใบกันแตกซึ่งมีคนซื้อกับผมนะผมเลยมาขายของนะครับและผมขอแต่งตัวเป็นพ่อค้าก่อนนะครับ ใส่ชุดนี้นะครับ ใส่หมวก หมวก นี่ต้องแบบนี้เดี๋ยวกูขอถือกระเป๋าได้ไหม กระเป๋า ปึ๊บ นี่ กระเป๋าปึ๊บนี่ ต้องแบบนี้ ถือบ้องต้องถือบ้องกัญชานี่ใส่แว่นตาเข้าไปด้วยนะครับ แว่นตานี่เป็นตัวเกมที่สมบูรณ์มาก โอเคเดี๋ยวเราไปรับลูกค้าของเราก่อนนะครับเรานัดเจอเขา เดี๋ยวไม่เอาไม่เอามอเตอร์ไซค์ไปเอาตุ๊กตุ๊กไปสามล้อ นะครับเดี๋ยวเราจะขี่รถ รถคันนี้แหละ โอเค รอแป๊บไอ้ไอ้ที่จริงผม ผมเล่นตัวใหม่แล้วตัวมิสเตอร์คิงวัดผมขายไปแล้วนะครับในราคาหนึ่งร้อยบาทนั่นเองเดี๋ยวผมเล่นตัวนี้นะครับเจอก็ทักได้ชื่อว่ามิสเตอร์คิงแซดนะครับนี่ชื่อชื่อแบบนี้เลยนะครับผมเล่นตัวตัวหลักผมผมจะเล่นตัวนี้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ วี ไอ พี สามครับซื้อมาในราคา ยี่สิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิด ขายผมก็ขายตัว วี หนึ่ง ได้ ได้หนึ่งร้อยทู แล้วก็ซื้อซื้อตัวนี้มายี่สิบวอนะก็ มันมันคุ้มอยู่นะผมว่านะ <coughs> ผมว่ามันมันน่าจะคุ้มอู้มาทำอะไรกันตรงนี้วะ เดี๋ยวผมไปรับลูกค้าเห็นลูกค้าทัก Facebook มาว่าอยู่ฐาน เอ ที แซ ไม่รู้ฐานไหนมันมีตั้งห้าฐานเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหาเขาที่ละฐานแล้วกันนะครับ เดี๋ยวน่าน่าจะคนนี้นะครับเพราะเอ้ยกูกูผ่านมาผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ย เดี๋ยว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 กูไม่ไม่ไม่เอาอย่ายิงผม นี่คนนี้ไอดีเจ็ดสี่ เจ็ดสี่มามามาเจ็ดสี่มาเร็วเร็ว โอ้โหเจ็ดสี่เจ็ดสี่ อะไรวะ เจ็ดสี่มามามา ขึ้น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  ขึ้น เอาละครับมีการยิงกันเกิดขึ้นแล้วครับเดี๋ยวเราพาคนดิฟหนีกัน เดี๋ยวเราเก็บไอ้นี่ก่อน เออกูกูนึกว่าปืน กูนึกว่าปืนกูจะยิงไม่แตกขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวพี่พาไปไอ้น้องไปที่เปลี่ยวๆเรานี่มานี่ โอเคนี่ กูจะมาขายมึงใต้สะพานนี่เลยนะไอ้นี่ ผมจะมาขายไปกันแต่ละในสิบหกใบ สิบหกใบสามสิบวอนะไอ้ที่ว่าจะขายสิบหกเดี๋ยวผมไป ไปได้มาอีกหนึ่งใบผมผมแถมให้เป็นสิบเจ็ดใบแล้วกันนะครับ นี่นี่ลูกค้า ตั้งชื่อว่าเหมือนเดิมหัวโคย นี่นี่ ก็ให้พิมพ์ว่าใบกันแตก ใบกันแตกขายไปสิบเจ็ดชิ้นอันนี้ยังขายสิบหก สามสิบวานี่แถมให้แถมให้ครับใจดี ในราคาเอาสัก สองบาท แล้วกันนะ มา เร็วๆซื้อซื้อกูจะได้จบคลิปโอเคครับนี่โอ้โหเยี่ยมไปเลยครับ ยังไงก็ฝากบวกหนึ่งให้ผมแล้วซื้อจริงได้จริงครับถ้าซื้อกับผมนะครับ เงิน M ผม ผมก็ขายนะนะ ห้าสิบ M เป็นขายสักสี่สิบวอนะครับห้าสิบ M ไปไหนต่อแล้วมึงจะพากูจะไปไหนล่ะจะไปไหนล่ะ จะ ไปไหน
Don't push me around.
เล่นด้วยอู้เล่นด้วยกูเล่นไพ่อยู่อันนี้จริงผมเล่นไพ่แล้วผมอุตส่าห์เสียสละเวลาการเล่นไพ่ของผมนี่ มาขายใบกันแตกให้มันนะนี่มันชื่ออะไร เอ ที แซด ไอชักชักที่แปลว่าปลาฉลามหรือเปล่า ขายสดปะไม่ ครับคลิปนี้ก็ยังไงก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ